ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการติดตั้งไอคอน สำหรับโปรแกรม PowerPoint นะคะ
Artlist dot I O.
ไอคอน ที่เราจะติดตั้งใน PowerPoint นะคะ ก็ สำหรับเหมาะสำหรับคนที่ ทำสื่อประชาสัมพันธ์ ทำสรุปรายงานผล หรือทำรายงานอะไรต่างๆนะคะ เพื่อแทรกรูปไอคอนอะไรให้ด
Music licensing reimagined.
ู มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เหมาะสำหรับเอาไปทำเป็นอินโฟกราฟิก หรือว่ารายงานต่างๆนะคะ ก็อันดับแรกนะคะ ก็ ให้เปิด โปรแกรม PowerPoint ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไปที่ Insert นะคะ แล้วก็มาตรงที่ Get Add In นะคะ ก็ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ
Artlist dot I O.
เซิร์ชคำว่าไอคอนนะคะ ก็ลองเลือกดูนะคะ ก็มี หลายแบบนะคะ ก็ ลองคลิกเข้าไปดูได้ค่ะว่า
Music licensing reimagined.
เราจะ เลือกใช้ ไอคอนแบบไหนนะคะ แต่ จะติดตั้งอันแรกนะคะ ก็ add เข้าไปเลยค่ะ ก็ continue เลยค่ะ ก็ มันก็จะติดตั้งให้ตรงแถบเมนูเลยนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลยค่ะ
Artlist dot I O.
มันจะค้นหา ให้ออนไลน์เลยนะคะ ก็มีไอคอน หลายแบบนะคะ อย่างเช่นถ้าเราจะ เลือกรูปนี้ เราก็คลิก มันก็จะ add เข้ามาในแผนงานของเราเลยค่ะ
Music licensing reimagined.
แล้วก็ ปรับขนาด ไปวางในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ เปลี่ยนสีก็ตรงที่
Artlist dot I O.
Graphic Format นะคะ ก็เลือกเปลี่ยนสีได้เลยค่ะ ถ้าเราจะเลือก แบบอื่นก็คลิกนะคะ ก็ กดดาวน์โหลด ถ้าอยากให้รูปมันสมส่วนนะคะ กดชิปค้างไว้นะคะ แล้วก็ค่อยปรับขนาด
Music licensing reimagined.
ก็ประมาณนี้นะคะ เราจะเซิร์ชหาก็ได้นะคะ ถ้าเราอยากได้อย่างเช่น ไอคอนอื่นๆนะคะ
Artlist dot i o.
ก็ มันก็จะขึ้นไอคอนขึ้นมานะคะ ค่ะ ก็อาจจะมีทั้งฟรีและไม่ฟรีนะคะ ถ้าของฟรีนี่คือจะดาวน์โหลด ลงเครื่องได้เลยค่ะ
Music licensing reimagined.
ถ้าไม่ฟรีก็จะมีรูป แม่กุญแจล็อกอยู่นะคะ แบบนี้ก็ ฟรีก็ดาวน์โหลดได้เลย เราก็เลือกใช้งานเฉพาะที่มันเป็นของฟรีก็ได้นะคะ ก็ เหมาะสำหรับคนที่ ทำสื่อรายงานต่างๆค่ะ หรือว่า ทำอินโฟกราฟิกก็สามารถดาวน์โหลด ไอคอนตรงนี้
Artlist dot i o.
ไปใช้ได้เลยนะคะ ก็ ใครชอบก็ กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็โพสต์ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ก็จะเข้ามาตอบนะคะ ก็ ขอบคุณที่รับชมและติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ
Music licensing reimagined.